สวัสดีค่ะ วันนี้หมอก็จะพามาซื้อเครื่องอัลตราซาวด์เข้าคลินิกกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มาวางเงินมัดจำนะคะ แล้วก็มาดูสเปคเครื่องนะคะ ก็สำหรับเครื่องรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นที่เอ่อหมอสามารถใช้ Echo ดูหัวใจน้องได้นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่เหมาะกับหมอเวชศาสตร์มารดาและทารกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าหมดตัวนะคะ ทุ่มเงินไปเยอะมากนะคะ หลักหลายล้านนะคะ เพื่อที่จะเอาเครื่องที่ดีที่สุดนะคะ เอามาใช้ในคลินิกนะคะ เพื่อที่จะสามารถอัลตร้าซาวด์ MFM นะคะ ให้กับคนในพื้นที่นะคะ แล้วก็เรามาดูอันนี้นะคะ ก็คืออันนี้เครื่องนอกจากจะ Echo ได้แล้วนะคะ ก็สามารถทำ โฟร์ ดี ได้นะคะ ซึ่งภาพเนี่ยคมชัดมากๆนะคะ บอกเลยนะคะ ก็คือภาพจะมีความละเอียดแล้วก็คมชัดแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยู่ในเขตสิงห์บุรี ลพบุรีนะคะ อ่างทองนะคะ ก็ตอนนี้นะ ก็ไม่ต้องไปอัลตร้าซาวด์ MFM ข้ามจังหวัดกันอีกแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไม่ต้องเดินทางไกลมากนะคะ ก็คือมาซาวกันที่คลินิกหมอได้เลยนะคะ ก็พร้อมให้บริการนะคะ น่าจะช่วงกรกฎาคมสิงหานี้นะคะสำหรับใครที่อยากจะจองคิวอัลตร้าซาวด์ไว้ก่อนก็สามารถทักเพจมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ